สวัสดีครับพี่น้องครับ
ครับผม
อืมนี่พวกผมนะครับ
โตโตโต
ปวดมาแล้วนะครับวันนี้นะครับเพราะมาจากนะครับการแข่งฟุตบอลนะครับ ผลที่ได้นะครับ จากการแข่งฟุตบอลนี่ คือนะครับ
ชนะครับ
ตกรอบตามระเบียบนะครับแต่วันนี้นะครับพ่อกับมาย่างหมูกินกันอยู่เฮียนนะครับโอ้ยย่างหมู ย่างยังกินอยู่เฮียนได้แซ่บแซ่บเลย
ตัวถอยออกไปอีกว่า
อันนี้คือเลี้ยงนะครับ เด็กๆนะครับ หลังจากที่ไปแข่งมานะครับ เราไปเบิ่งการกินของเด็กๆเลย อ่าครับวันนี้เขาได้ยังก๊ก
เดี๋ยวต้องกูหันหนาวเลยเด้อ
ปลาหมึกย่าง
หมึกย่างนะครับ
หมู
ย่างหมู
เดี๋ยวลองทาน
เออแต่ละองค์
น้ำจิ้ม
ไอ้สององค์นะครับ นี่เป็นรุ่น
ตัวนึงเอาแม่มากูตัวนึง
นิโนโมสิบสี่ปีนะครับ
หยัง
สี่ปีน้องคุณทุกคน
เอาบ่หอด
ยิ้มหนึ่งอยู่พุ่นครับใหญ่พุ่น แซ่บไร
จับไรจับไร
แซ่บปะ เออแซ่บครับ หมูโคก แซ่บเว้ยเอิร์ด นี่เอิร์ดผู้รักษาประตูนะครับผู้เสียประตูหลายที่สุด
อย่าว่า
พอจับผู้
เสียจักลูกวะแปด สามนัด
รูปตัวสามนัด
อะไร
ถือว่าดี
นัด
นั่นนี่เยอะหลายคน
เอ้ย
นัดสุดท้ายไร
อยู่กินข้าวใหญ่ๆมาเลย
ขอเที่ยงวะ
เอ้ยหิวข้าวข้าวก็ว่าได้กินมาเลย
นั่นนี่มันมีคนไหวสนามดิ
เลยลืมไหวสนาม
พี่แรกไหวคนเออไม่เนี่ยเขาบอกไม่ได้ไหวกันดิ
ลืมเหมือนกัน
ลืมไหวสนามไปไหวที่ลูกบอล
แซ่บผักกะโหลง ได้เพียงเอ้ย กินมาเดียวบาทเด้
แซ่บเด้เป็นค่ายนั่นนั่นนะแม่ไม่น้ำจิ้ม เนี่ยมามาล่า
เราสู้มาละ
อืม นะครับ เอ้ยเสือลืมซ้ำมาขึ้นด้วย
โอ้
จะหวยจะหวยอย่าง
แซ่บกว่านี้ก็ซื้อกินเอาแล้ววะ ไปพวก
ไม่กลัวทั้งนี้คนหลายกลัวทั้งนี้คนเหมือนไป
ว่าอยู่
เออเสือหิว
เออนี่เป็น
ไอ้ว่างเว้ย
มัน ที่ตีแบง
น้ำหมูนะ
เออมาล่า
อืม
เบิดเรายี่ไปคำเดียว
วันมันได้ก่อนจากปะ
ตอนเรามึงกูเห็นว่าดีหายไปเลย
อันมาทีเดียวนะพี่เนาะ
นี่เขาเที่ยงกับท่านได้กินนะครับเพราะว่าแข่งช่วงโอ้เที่ยงเที่ยงมันมองวันนี้วะเที่ยงเที่ยงแล้วเนาะเพราะว่ามันเลทนะครับเขาไปกินข้าวอ่ะแข่งแล้วก็ซื้อของโรตัสมาย่างกินนะครับกับเด็กหน่อย แซ่บหลายแต่ละองค์
หิวเลยนะหิวเลยเลย
แซ่บหลาย
หยิบแมงดูเถอะ ฮะ มันเป็นอย่างนี้ ง่ายปันรถสิบล้อเว้ย
ทางเงี้ยเขาขับรถติดล้อ
นะครับ
เขาขี่รถติดล้อมาอะไร
แซ่บเลย
กินเหล้าไปสองบอลตัวป่ะ
ไงไปซ้อมบอลอีก ไงปะเนี่ย บ่คือคุณอันพี่รพัฒน์เนาะ ขืนทางพี่รพัฒน์บ่ได้ลุดบันนั้นนะ มาแล้วพี่รพัฒน์
ทำทา
ใส่คำว่าทำทำทายอีกดิ ขืนบ่ได้ลุดบันนั้น
นี่ผมดีที่สุดเลยครับ
แหละ
เดินไปหาลูกคุณเนาะ
ตารางบนตารางบนรุดกับบ่โดนเนี่ย
เนี่ยเป็นน้ำหลัง
มันนี่คนดีที่สุดเลย ประตู คือผมโดนเลยไม่ได้กินยังเขาเลย ดีเลยครับผม
โอ้ย เริ่มเป็นโต เริ่มเป็นตัวเริ่มอีหลี เริ่มอีหลีเริ่มบักโดนอีหลีเริ่มสนิทใจเลย
ดีสุดโอ้คุณลืมมันแล้วคุณมันเรียนว่าดีเขาลืมมันหรอ
ตรงนี้เพิ่น
มันมันก็เล่นดีอยู่แต่มันแต่มันบ่ค่ายัน
ตายตาเติม
มันสิเล่นดีบ่ครับเรื่อง
กูตอนนี้กูผมลงผมกำลังเออเลยตอนนั้น ไม่ได้กูบ่อยมาก
เออกับบรรยากาศนะครับ การกินนะครับพี่น้อง
แข็งดิ
มีแต่มีเหล่าเมี่ยงหลาย
แข็งดิ
นะครับ โอ้ ยายาลื่นนะฝากฝากเนี่ยฝากเนี่ย ฝากยัง ฝากนะ ฝากก็แล้วก็แช่นะ
ไม่มีครับมีแต่คำหนึ่ง
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
อืมอย่าปักตะไคร้นะโค
ปักตะไคร้
กดไลค์ยักสอง
เดี๋ยวเขาจะมีการแข่งอีกนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งกันแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องครับ ไว้พอกันครับผม